ก็ก็วางไว้
ผู้ต้องหา
ไม่มีครับดำเนินคดีอยู่
ดำเนินคดีอยู่
ครับ
แล้วคุณเป็นตำรวจคุณตำรวจก็
ไม่ได้เป็น
เอาไม่ได้เป็นแล้วคุณมาถือสำนวนได้ไงสำนักงานสอบสวนได้ไง
ผมดูแลอยู่
คุณ
ไม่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 บอก
นั่งนั่งนั่ง
นั่งก่อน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 พี่
เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์แล้ว
พี่นั่งก่อน พี่ไม่มีเสียงแล้วพี่มีเสียงแล้ว
ครับครับครับใส่กุญแจมือ
คุณถือสำนวนได้ไง คุณไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
ก็รู้เข้าใจ
คุณเกษียณตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
รู้เข้าใจแล้ว
ที่ลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ก็ลงก็ลงไปสิ
ธนบัตรในจำนวนนี้ครบหมด
อ่านง่ายกว่า
หนึ่งร้อยฉบับนะเชื่อนะ
จากข้อหาอะไร
เชื่อนะ
ผิด
เชื่อตามนั้นเลยนะ เพราะเราได้ลงเพราะว่าถ้าเราจะตรวจก็ตรวจได้นะถ้าถ้าเราไม่ไม่ตรวจก็
อ่า ไม่ยืนยันว่าตรงนะใช่ไหมครับ
ยืนยันว่าตรงตามนี้นะ
เอาเดี๋ยว
เชื่อนะ
ผมไม่ผมไม่ยืนยัน
นะ
ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเพราะเราเราลงลงประจำวันไว้เรียบร้อยหมดนะครับ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยว
นะเข้าใจนะครับ
ก็ลง
เอาต้นเดี๋ยว
เพราะว่า
ต้นก็แจ้งสิทธิ์แจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์อะ
ครับ ก็คือสำนวนตัวนี้นะครับใช่ไหมที่เราอ้างใช่ไหมถูกไหม
ต้นเข้าเลยครับ
ต้นแจ้งสิทธิ์เลย
ทักทักเดี๋ยวตรงไหมฮะประจำวันตรงไหม
นะ
ตรงไหมครับ
เนี่ยสิบใบนี่ตรงนะทั้งหมดนี่ตรงหมดเลยนะเราผมเรียกตามนี้
ตรงนะครับโอเค อ่ะ โอเค ก็พอมีพยานหลักฐานเพียง
เรามีพยานหลักฐานอยู่นะครับ
พอพอพออ่ะต้นเชิญเลยครับ
เดี๋ยว ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเนี้ยฉ้อโกงทรัพย์เนี่ยเขาตอนแรกทางคนที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยเป็นร้อยเวรในคดีเนี้ยที่ได้ได้มีการอ้างว่าก็คือให้เขามาเป็นพยานทั้งสองคนผัวเมียแล้วก็ต่อมาหลังจากนั้นก็มีการออกหมายเรียกเขาเป็นผู้ต้องหาทั้งที่เป็นพยานไปก่อนแล้วก็ทำแทนพนักงานสอบสวนทั้งหมดเลยทั้งที่เขาเกษียณอายุราชการตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วก็ต่อมาก็มีการเรียกเงินเพื่อจะบอกว่าสามารถช่วยเหลือผู้ต้องหาคนที่สามได้ให้พ้นผิด แล้วก็ขอบอกให้รู้จักเป็นดำเนินการตามนะครับเราจึงได้มีการประสานทางตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ประสานทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเหนือ แล้วก็ทางปวปเป็นการร่วมกันสืบสวนสอบสวน แล้วก็จนมาสู่การจับกุมในวันนี้
คดีฉ้อโกง
คดีฉ้อโกงใช่ไหมอืม
ก็เลยติดต่อพี่อัจฉริยะมามาให้เขาช่วยครับ แล้วก็ติดต่อท่านผู้การปปครับ
อืม
ขึ้นมาสนเนี่ยเขามีหมายเรียกไว้ให้ลูกความผมก็มาเจอกัน
มาเจอนี่เขาเขาเป็นคนยื่นข้อเสนอเลยใช่ไหม
ครับผม
ขอหนึ่งแสน
ครับ
แลกกับการ
เอ่อดูสำนวนแล้วก็ทำสำนวนอ่อน
อ๋อจะทำสำนวนอ่อนให้อืมพอทราบว่าเขาเกษียณมาห้าหกปีแล้วรู้สึกไงพี่
ก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมกระบวนการยุติธรรมมันเป็นแบบนี้อะทำไมเขาถึงมาอยู่ในสอนอเราได้
อืม
ประชาชนเราจะอยู่กันยังไงก็
ชื่อประชาครับ
ยศ
พันตำรวจโทครับ
ก็เสียไปกี่ปีแล้วหกหกปี เดี๋ยวว่าไปตามพยานหลักฐานนะ ในเส้นทางการเงิน
ครับ เดี๋ยวส่วนมีอะไร